ว้าว แบบนี้ออกจะน่ากลัวนิดๆนะ โอเคนี่จะมาหนีโซนิกเอกัน <laughs> ขอเป็นนักขึ้นไม่ใช่นักขึ้นชาโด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 นี่ชาโดขอเป็นชาโดนะผมชอบชาโดคนแล้ว พีบอยอ่ะแบดบอยอ่ะแบดบอยโอ้ยสี่คนเลยไอ้มาสี่คนสี่คนสี่คนไอ้มาสี่คน ไหน ไปเดี๋ยวเธอเป็นใคร เริ่มเลยเฮ้ยโซนิกเออีมาละ โอเคแมปนี้ด้วย นะผม อันนี้เป็นหนึ่งมันกดชิปเอาเมาส์ไม่ได้เหรอไม่ได้ฮะ โอ้ย นี่ แบบนี้มันก็ประมาณว่ามันจะให้หนีเราแบบหนีโซนิกนะครับเฮ้ยเสียงใครเสียงใครใครคือว่าโซนิกเนี่ยมันจะต้องพยายามจะล่าเรา เอาผม บินเลย ช่วยผมด้วย ก็คือเราสามารถโจมตีโซนิกได้แต่โซนิกมันบ้ามากดูมันบ้ามาเลยตอนนี้โซนิกเอนะครับแบบนี้ก็ประมาณว่าแบบคล้ายๆมาเดไลอ่ะแต่เราคือเราต้องรอเวลาที่ให้เวลามันแบบมันหมดประมาณแบบ100วิสุดท้ายบ้างอ่ะถึงมันจะมีประตูออกมาแล้วเราค่อยเข้าประตูแล้วเราไปเป็นแบบฝ่ายชนะ แต่ถ้าเราเข้าน้อยแล้วเราตายกับหมดเนี่ยคือเราก็จะแพ้ครับ เข้าประมาณนี้มั้งประมาณนี้แหละที่ผมเข้าใจ เอาเวรกรรมไฟแล้วอีกตอนนี้เราผมจะไปกับเทลกัน ผมเชื่อใจน้องเทลเขาน้องเทลทิ้งผมไปละเอา ทำไมมันน่ากลัวจังเลย ศพใครเนี่ย โอ้ยโอเค ไอ้คนเอ ดูเดี๋ยวผมพร้อมสู้ใช่ไหม เอาไม่ใช่โซนิกเออันนี้มันเมทัลโซนิก ว้าว คะแนนวัดชับใจ ว้าว วัด เซอร์ไพรส์ เขาเรียกว่า attack โจมตีเอ้า เอาไปไอ้เกมันหลอกเรา ว้ายมันบ้าแล้วโซนิกมันบ้าสวยครับสวยครับทีมเมทัล คุณยิงรับต่อแล้วก็เจอนะครับแบบไม่พลังจิตอ่ะผมลืมชื่อไปแล้วแต่มันแบบใช้พลังจิตได้ ตอนนี้ผมก็รอ skill เสร็จรอผมรอ skill เสร็จเดี๋ยวผมจะเอาไว้พุ่ง อันนี้ก็คือไม่ใช่เกมอันนี้ละไม่ใช่เกมหนีโซนิกแล้วแต่นี่คือเกม movie โซนิก movie โซนิก โซนิก โซนิกแล้วเอาไปโดด ไม่นะ โอ้โห ออกมันเดี๋ยวมันจะติดแดงไหมเนี่ย คนขนาดนี้มันจะติดแดงไหมเนี่ย ฮ่าฮ่าโดนหลอก ว้า โคตรแรงโคตรแรง อันนี้คือผมไม่หนีผมจะสู้อย่าง วีรบุรุษ Hello What's up จ้าย อ๋อยังไม่พุ่งมาเลย เจอเมทัลเจอพี่เมทัลผมนี่เจอพี่เมทัลผม เอาละเอ็นกำ ตัวใครตัวมันเนอร์ตัวใครตัวมันเนอร์ตัวใครตัวมันเนอร์ เฮ้ย ตอนนี้ผมตามใครอ่ะ อ๋อผมตามพี่ผู้หญิงคนนี้อ๋อไฟอยู่ของนู้นเหรอ โหตอนนี้พี่เมทัลกับพี่อันนั้นแบกมากเลยอะ พี่เมทัลกับพี่พลังจิตอ่ะแบกกันมากเลย พี่เมทัลจับแล้วพี่พลังจิตยิงอ่ะพร้อมยิงอ่ะ <laughs> โคตรโหด เขาปุ่มผักอะไรเอ้ย เทลบินของนู้น เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวตอนหน้าขอเล่นเป็นเล่นเป็นด็อกเตอร์เอ็กแมนแล้วกัน อยากลองเล่นดู นะ เฮ้ยพี่โซนิกยอมเลยเหรอ เจอพี่เมทัลผมเจอพี่เมทัลผมไปเจอพี่เมทัลผมไปโคตรสุดโหด ผมก็เป็นพี่เมทัลโซนิก ตอนนี้แบบผมคือได้ประโยชน์มาก <laughs> อยู่ผมเตรียมไว้หนีเลยตอนเนี้ย ยิงไป ว่าเชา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 ว่าชานี่มีการชนมีการชน โอเคผมว่าเกมนี้ไม่ใช่น่าไม่ใช่เกมผีมีคนนี้ละอันนี้คือเกมฆ่าโซนิกเนี่ยเฮ้ยพี่เจียวโอ้โหพี่เจียวจุ๊บเก่งมาก เฮ้ยตอนนี้ประตูหน้าใกล้เปิดละ โอเคเดี๋ยววิ่งไปก่อนกัน เฮ้ย ถ้าได้ผมจุกไป เกิดไปเฮ้ยไม่โดนไม่โดนมันไม่โดนมัน ไม่โดน มันบ้ามันบ้าไปแล้ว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  เฮ้ยมันเฮ้ยเดี๋ยวมันไปดักประตู เอาแล้วเวรกรรมเอาแล้วเวรกรรมมันไปดักประตูมันไปดักประตู ทำไงดีทำไงดีเฮ้ยเดี๋ยวผมโชว์อะไรเจ๋งให้ดูนะ ดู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  ว้าจ้า โอ้ย เจอพี่ไม่ทันพี่ไม่ทันผมโคตรเทพพี่ไม่ทันผมโคตรเทพ เดี๋ยวพี่แกเอาต่อพี่แกเอาต่อเร็ว เฮ้ย รอดกันหมดเลยแฮะ โอ้โห เฮ้ยพี่เมทัลโคตรโหดอ่ะ เพื่อนเหนอขอเป็นอันนั้นได้ไหมอะ ชาโดว์โดนล็อกไปละ เมทัลโซนิกเลยเมทัลโซนิกผมมาละเดี๋ยววันนี้ผมได้โชว์โหด เดี๋ยวเจอนะแบบจับทุกแพงไหมเมทัลผมเนี่ยเมทัลสุดโหดพร้อมละ อุ้ยด่านโอ้โหทำไมด่านนี้มันสว่างจังเลยเนี่ย โอ้โหทำไมพี่ไม่ทำผมหล่อจังเลยอะ ตอนนี้โอเคกด E กด E คือพันพุ่งบีบคอผมไม่กลัวละ จะโซนิก E X E X อะไรก็มาเถอะตอนนี้ผมพร้อมสู้ละ พอดีตอนนี้แบบผมเป็นเมทัลโซนิกสุดโหดตัวอันตราย อ๋ออันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้ยิงได้เหรอ เดี๋ยวผมเคลียร์เองเคลียร์เองฮะ ฮะ โอ้ย เดี๋ยวทำไมผมจำไม่ได้ skill มันใช้ยังไง skill มัน คาร์บอยมาแล้ว25เฮ้ยมันว่าเบอร์ ไม่ได้ทำไมมันมีหลายตัวจัง ทำไมมันมีอ๋อมันตัวปลอมเหรอ เอาแล้วตัวนี้ตัวไหนตัวเจ๋ง อ๋อทำไม มันมี skill แบบนั้นด้วยผมไม่รู้เนี่ย ทำไมโซนิกรอบนี้มันมี skill แยกร่างอ่ะผมไม่รู้นะเนี่ยผมไม่รู้ ไม่เทลไม่ได้เทล หยุดทำไมเทล ไฟรถ โอ้เชียผมใช้เป็นละอ๋อรอบแรกที่ผมใช้มาดูคือแบบผมใช้ดูตัวปลอมเหรอ เป็นกันละเฮ้ย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะยี่ห้าคาวบอยมาจ้าได้จ้ะ โอเคเจอกันปีหน้าจ้า รอเดี๋ยวรอเขาคิดผมแป๊บเดี๋ยวผมไปไว้ช่วย โอ้ย มา อย่า อุ้ย ไม่อยากละไปยี่อีกเลย ไม่ โอ้ยไม่ทำผมจะตาย โอ้ยเรื่องผม15ทำไมดิ โอ้ยเกือบตายเกือบตาย เฮ้ยอย่าทำน้องเทียวผมนะอย่าทำน้องเทียวของผมอย่า ผมขอโทษครับ เอาเวรกรรม เฮ้ย ไม่ตายเหรอ 8 7 6เฮ้ยมัน warp มัน warp มัน warp มันจะล่าง ขอนะ ต้องแบบนี้ไปไรตัว มาดิ เอาละเวรกรรมตัวไหนตัวจริงหาไม่เจอละ โอ้ยแล้วรอบนี้มันเป็นโซนิกมันแยกร่างแน่อะผมไม่รู้ว่าตัวไหนตัวจริงอ่ะ เอ้า มันเดี๋ยว มัน warp มัน warp แบบนั้นได้ด้วยเลย แย่ละเวรกรรมพวกเลือดผมเหลือ10บ๊ายบายครับพี่ชาโดเจอกันปีหน้า อันนี้แบบผมเห็นแก่ตัวอันนี้ผมขออันนี้อะไรเห็นแบบเห็นแก่ มาแล้วพี่ ตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัว แล้วผมทำไมต้องไปพูดอย่างมันด้วยทำไมผมไม่ดี อยู่ๆเลือดนักสู้ผมมันก็เข้ามา โอ้โหทำไมเมื่อกี้ผมไม่หนีเนาะ ว่าถ้าจับไม่เองหยุดเดี๋ยวนี้นะโซเด็ก ตายคนหยุดได้แล้ว ไม่ได้เดี๋ยว ผมไม่ได้ ฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้คือผมเดี๋ยวอันนี้ผมขอเรียกเหตุการณ์ก่อนแบบกันหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพูดผิดทางอ่ะอันนี้ผม ไอ้นี่เก็บได้ คือเมื่อกี้คือผมยังไม่ตายอันนี้ผมขอเรียบเรียงเหตุการณ์การพูดไปหนึ่งนะคือเมื่อกี้ผมยังไม่ตายถูกแล้วถูกแล้ว ผมยังไม่ตายแล้วทีนี้ผมฟื้นขึ้นมาแล้วรอบแรกอ่ะผมรู้ว่าผมตายแล้วผมก็เลยกด skill E แล้วทีนี้ผมไปชนใส่โซนิก ชนเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไปกดปุ่มอะไรไม่รู้เมื่อกี้ปุ่ม F ใช่ไหมเมื่อกี้แล้วมันก็ระเบิดตัวเองตายอีกโอ้โหเป็นเบจิต้าเลยเนี่ยเป็น เบจิต้าตัวใหม่ปะเนี่ยเบจิต้า L L L F L F ในดราก้อนบอลลีเจนใช่ไหม โอ้ยตายอย่างฮาเลยเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าเราไม่ผมรู้ว่าผมตายแล้วแต่เขาวิ่งมาช่วยผมทันอ่ะ โอ้ยเมื่อกี้ผมเกือบจะรอดละ โอ้ยน้อง เอ้ย รู้ผิดชีวิตเปลี่ยนของจริงอ่ะรอบเนี้ย